มันของเบรกกูอะ
มันมีของเบรก อุ้ยตัวหนึ่งสวยพี่บอล
ใต้ล่างดันใต้ล่างล่างดัน
สายตายตัวหนึ่ง
ล่างตายล่างตาย
มีพี่บอลมี
โอ้ตายแล้วมาติดใครไว้
ปีนมาสองตัวมันเอ้ยทำไมมันไวกว่าผมตัวหนึ่งวะ
กลางชนอีก
สวยพี่เจฟ
ขวาดิ
อีกขวา
ดีพี่
สวยพี่
โอ้เห็นกูได้ไงวะอยู่เกิดมาพี่ตัวหนึ่ง
มีใครดูสะพานปะโต๊ะ
ผมดูมืดอยู่ดิ
เกิดมา3ตัวคิวแคมเมื่อกี้ขึ้น
เกิดมาโลหนึ่งอ่ะ
อยู่3ตัวนะ
กลางมีตัวหนึ่ง กลางลงกลางลง
โอ้สไนอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
โอ้แล้วกลางสอง โดนตัวสองอีก
กายสองตัววางมุมปิดด้วย
3ตัวพี่เมื่อกี้
ต้องเอาลูกซองมาเล่นกลางวะยิงไม่ทัน
กลางชิดเจ็บ
มันยัดปั๊มกู
ไปแล้วสอง
เจ็บเจ็บ
ยัดปั๊มยัดปั๊ม
ยังไม่ตายเจ็บ
หน้าเหลืองตัวหนึ่ง
ตายคู่ตายคู่
ไปปิดเกิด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 ปล่อยกู
ไม่ได้โดน
หน้าเหลือง
หน้าเหลือง
หน้าเหลืองตาย
ลองปั๊ม
ไม่เจ็บนะพี่
อนุสอง
หน้าเหลืองอีกตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง
เข้าบี2ตัว
หลังเหลืองตายหลังเหลืองตาย
2 ตัว2ตัวในบีอ่ะ
เดี๋ยวแฟดเข้าบีให้ก็ได้นะ
บีตายตายแล้ว
โอเค
ขี่ให้ขี่ให้
เขาวิ่งเซหมดเลยเขาวิ่งเซหมดเลย
ได้2ตัวเหลือ2ตัวพี่
รอช่วยอยู่รอช่วยอยู่
ใช้เอ2 ตัว2ตัว
บนบ้านบนบ้านไอโต้
ใช้เอโล่งนะเอรอ
กาโต
บนบ้านตาย
มีอีกตัวหนึ่งแล้วบนบ้านอ่ะ
บนบ้านอีกตัวหนึ่งสวย
ตายแล้วบนบ้านอ่ะ
วางในเหลืองเราเนียนละ
กูตายเจ็บ
โอ้เหลือตัวหนึ่งว่ะไม่ตายในบีอ่ะเจ็บจัดเลย
เฮ้ย ในเอในเอ ตายในเออ่ะ
อนุเสียนะ
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้โต้ดูฝั่งนู้น
ระวังหลังปั๊มนะกูเล่นอยู่ในฟาง
อนุโดนแฟด ปิดช็อปให้อยู่
ไอ้กัดอยู่บ้านเรา ชั้นหนึ่งบ้านไอ้กัดจะไปตัดหลังเหลือง
ปิดเกิดได้นะ
ไอ้กัดปีเกิดเราอยู่นะใครเกิดมาระวัง
ปั๊มตายมีปั๊มตัวนึงฟางมีฟาง
ไปไหนต่อพี่
บ้านไม้บ้านไม้แล้วก็ปั๊มไอ้กัสสวยก่อนไปไปน้อง
เสี่ยงว่ะ
ปืนคู่มาปิดบ้านปืนคู่มาปิดบ้าน
เฮ้ยปืนคู่ปิดเกิด
บนช็อปนะ
ไม่ได้วะตายแล้วไอ้กัสตายแล้ว
ตายแล้วโดนนกตาย
บนช็อปบนช็อปบนช็อป
เจ็ดบนช็อปเรายังตายยังไม่ตายปะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยู่บ้านมันหมดเลยอยู่บ้านมันหมดเลย
ในกล่องเหลืองมีตัวนึงป่ะเหมือนมีเสียงเลยเข้าช็อปเรามาป่ะเนี่ย
อยู่หลังบ้านหมดเลยอยู่หลังเหลืองหมดเลย
ไฟใต้บ้านสวย
ไฟตายแล้ว
บ้านเหลืองตัวหนึ่ง
จุดเจ็บมุมจุดอะ
มันตายแล้ว กล่องออกตัวหนึ่ง
ลูกซองว่ะเอ้ยไม่ใช่ลูกซองไอ้กัด
กล่องแปลเอลนะ
มันรู้ได้ไง
กระเช้ายิงไม่ได้
หน้าเข้าตัว
ตายตาย
หน้าเข้าตัวหนึ่ง
ติดโทฟี่
ค้ำหลังแทนคนหนึ่งค้ำหลังแทนคนหนึ่ง
กระเช้ากูยิงทะลุไม่ได้
มาหลังแล้วปืนคู่หลัง
กระเช้าตายกระเช้าตาย
อีกตัว
ขึ้นบนปอนไอ้กัส
โอ้ยเขาได้ L เขาได้ L
บน
โอ้โหกล่องตัวหนึ่งขึ้นบน
บนบน
จุดตายสองแล้วก็แอลตัวหนึ่ง
โอ้ในจุดในจุด
เขาเกิดบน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 
เล็กขังให้โต
ฟังดูข้างต่อหน่อย
กองออกตัวนึง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
บนตัวบนตัวบนโดด
บีบนสองบีบนสองตายบีบนตาย
ช่วยจุดหน่อยจุดสามตัวมันจะจบจุดนี้
โอ้โหไม่ได้วะ กูไปนะ
สวยสวย
ตายผมค้ำ
เปลี่ยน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  กูมีไฟ กูมีไฟ
ดูเอยาวให้คนนึงผมไอ้หน้าจุดโดนแฟด
กล่องมาตัวหนึ่งโดนแฟดอยู่สามตัวเลย
กูเปิดไฟนะ
มันจะตี
พี่เจฟลงไปเลยยาว
ไปอีกตัวหนึ่งหน้าจุด
ไม่ได้
ตายหมด
หน้าตายหมด
เอยาวหลังสวย
รถเหลืองตายรถเหลืองตาย
หน้าตายหมด
ช่วยจุด
ช่วยจุดช่วยจุดช่วยจุด
ช่วยอยู่
โฟกัสหน้าเลยโฟกัสหน้าโฟกัสหน้า
หน้าหมดหน้าหมดเลยถมหน้าหมด
โคตร comeback ว่ะ